อ่าโอเคครับก็สวัสดีครับอยู่กับผม Plern Zone ครับเราอยู่กันในเกมสกากันนะครับวันนี้ผมจะพามาใช้พลังกายฟาร์มไอเทมแลกหนังสือกราดอนกันนะครับก็อย่าเป็นยังไงติดตามได้ในคลิปนี้ครับก่อนจะเริ่มคลิปรบกวนทุกคนฝากกดไลค์กดติดตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยกันแล้วก็สำหรับใครที่ตามคลิปได้ผ่านส่วนของ playlist ที่ใต้ทีมท้ายคลิปและก็หน้าช่องนะครับแล้วก็สำหรับท่านใดที่อยากจะสนับสนุนช่องสามารถกดสมัครสมาชิกเข้ามาได้เลยให้หน้าช่องนะครับอีกช่องนึงการกดซุปทางคนใต้คลิปต่างๆก็สามารถกดเช่นกันอ่ะก็สืบเนื่องมาจากกิจปฏิหารเนี่ยมันมีไอเทมตัวเนี้ยจริงๆไอเทมตัวเนี้ยมันมีมาให้เราฟาร์มหนึ่งสัปดาห์เนาะไอที่เป็นตัวอักษรจีนมันจะมีอยู่สามแบบเนาะคือไอสามแบบเนี้ยมันใช้แลกพวกอุปกรณ์ตกแต่งฟาร์มซึ่ง ใช้เยอะมากนะครับ สองถึงสามร้อย ชิ้นผมมองว่ามันเปลืองนะฮะแต่สำหรับคนที่เล่น late game เนี่ยมันเหมาะมากๆเพราะว่าเวลามันเพิ่มพลังเพิ่มมหาศาลแต่ว่าคนที่เล่นต้นเกมไอดีใหม่ๆเนี่ยแลกไปแม่งไม่คุ้มเลยนะฮะเพราะนั้นเนี่ยถ้าเกิดเรามีเศษตรงเนี้ยผมว่าเอามาแลกอันนี้ดีกว่านะครับนี่นะครับต่อเนื่องจากสัปดาห์ที่แล้วก็คือหนังสือกราดอนนะครับ ทั้งสามแบบเลยนะฉลองสามแบบเลยนะครับ สามารถเอามาแลกหนังสือได้หนึ่งต่อหนึ่งนะครับแลกได้สูงสุดถึงเก้าร้อยเก้าสิบเก้าใครมีเท่าไหร่ก็แลกเท่านั้นเลยผมบอกว่า แลกตรงนี้ดีกว่าเนาะเดี๋ยวเราจะมาฟาร์มกันนะครับโดยที่จะลอง test จากพลังกายประมาณ อ่า พันสองแล้วกันเดี๋ยวผมจะมีโดนัทอยู่นะครับเนี่ยผมจะประมาณ พันสองร้อย เนาะเรามาดูกันว่าอ่าไปฟาร์มตรงไหนมันได้เยอะที่สุดนะแต่จริงๆอ่ะผมเคยลองแล้วแหละนะครับหลายๆกิจกรรมที่ผ่านมา อาวุธเนี่ยดีสุดนะเดี๋ยวเราจะเริ่มจากการฟาร์ม แบบยี่สิบสี่แล้วกันดูซิว่าครั้งเดียวจะออกเลยไหมอ่ะไปดูกันว่าจบที่หนึ่งหนึ่งเก้าเก้าเนี่ยเราจะได้เพิ่มมาเท่าไหร่ตอนนี้ให้เราจำไว้ก่อนนะฮะว่าเรามีเท่านี้นะฮะ เรามีอยู่ไม่เยอะมากนะครับโคตรน้อยนะฮะเนี่ยจะมีอยู่สิบแปด สิบแปด ยี่สิบสองอันนี้จำง่ายเนาะสิบแปด สิบแปด ยี่สิบสองอ่ะเราไปดูกันว่าผมจะได้เพิ่มมากี่ชิ้นแล้วเราจะแลกหนังสือได้กี่อันอ่ะเดี๋ยวเราเริ่มกันที่อาวุธก่อนนะครับจะเริ่มตั้งแต่ยี่สิบสี่นะครับอ่ะรับดูเนี่ยออกเลยมั้ยถ้าเป็นยี่สิบสี่คือออกเลยอ่ะครั้งที่สองก็ออกเลยเห็นปะ ครั้งที่สาม ก็ออกเลยเห็นปะก็คือยี่สิบสี่ออกแน่ๆเดี๋ยวเรามาดูยี่เรามาดูสิบสองกันว่าออกไหมสิบสองครั้งที่หนึ่งออกเหมือนกันปะเออครั้งที่สองล่ะก็ออกเหมือนกันเพราะฉะนั้น กดยี่สิบสี่ กดสิบสอง สองครั้งเป็นยี่สิบสี่ได้สองชิ้นผมว่าสิบสองน่าจะ work กว่า โอเคไหมอ่ะแค่นี้เองเราก็จะมาเปิดกันตรงนี้แหละหลักๆเอาแค่สิบสองพลังกายถ้าเป็นโซนอื่นไม่ไม่ไม่ work นะครับโซนอาวุธนี่แหละจะได้เยอะนะครับโซนที่เป็นอาวุธเนี่ยจะออกตลอดปะ เออ ก็บางทีอาจจะไม่ได้ทุกครั้งนะครับ แต่ว่าผมคิดว่า rate การออกมันดีกว่า คือ ยี่สิบสี่อ่ะคุณได้แน่ๆ ถ้าเกิดคุณไปกด ยี่สิบสี่ ข้างล่างนะคุณได้แน่ๆ แล้วคุณก็จะได้ของเยอะมากๆนะครับ แต่ก็ สิบสอง ก็ได้นะครับ แล้วแต่เรานะฮะ สิบสอง ก็ประหยัดอยู่ เห็นปะ สิบสอง ก็ออกอ่ะ ออกมั่งไม่ออกมั่งเว้ย อ่านี่ก็ออกอยู่นะครับ เออเห็นปะออกอยู่ เราก็เน้นของที่มันอยู่ตามนี้แหละ เราก็กดไป อ่าดูกันว่า หนึ่งพันสองร้อย พลังกายเนี่ยจะได้ขนาดไหนนะ พลังกายผมก็ดองไว้นะครับ พวก อ่า เอ้ย เริ่มไม่ค่อยได้แล้วว่ะ เอ้ย เริ่มหลุดหลุดไปสามรอบแล้วนะ ผมว่าไม่ work ว่ะ ถ้า ถ้าใช้นะ สมมตินะ นี่ได้อยู่ เราอดทนนะ เพื่อที่จะได้เศษตัวนี้ไปแลกนะครับ โดยที่เราก็ไม่ได้ตั้งใจจะมาฟาร์มเอาอาวุธสักเท่าไหร่ ผมเห็นมันใช้พลังกาย คือถ้าไปฟาร์มที่เป็นหกหน่วยอะที่เป็นด่านทั่วไปผมไม่แนะนำนะ แม่งไม่ออก บอกออกน้อย ด่านอาวุธนี่แหละ ด่านมีจะมีด่านอาวุธใช่ไหม แล้วก็จะเป็นด่านไอเนี่ยเนี่ยคุณสมบัติที่สองเนี่ย เนี่ยไอตรงเนี้ยออกเยอะนะครับ ไอพวกนี้ก็มีโอกาสออก แต่ว่ามันเสียตั้งสามสิบนะ เพราะนั้นผมว่าอาวุธเนี่ยคุ้มสุดนะครับ เราเอาอาวุธมาอัปเกรดได้ด้วยนะครับ แล้วฟาร์มแค่ตรงระดับสิบสองก็พอนะครับ ไม่ต้องฟาร์มเยอะ เพราะผมกดให้ดูอันนี้ก็สิบสองมาแล้วก็เป็นสิบหกนะ สิบหกก็มีโอกาสออกปะเฮ้ยแม่งไม่ออกแล้วว่ะ หลังๆ อันนี้จะเป็นสิบหกเหมือนกัน โอเคออกอยู่ ผมว่าได้จะได้เป็นร้อยนะ อาจจะมีห้าสิบหกสิบอ่ะ เอาดิ เนี่ยบางคนอ่ะ ผมบอกว่าบางคนอ่ะพลาดกิจกรรมรอบที่แล้วไป ถูกไหม พลาดกิจกรรมที่แล้วไป บางคนก็บอกโหเสียใจมากเลย คนก็ติดงานติดเรียนเงี้ย อ่ะ รอบนี้มันก็ยังมีให้เราแลกอยู่ อย่างน้อยโอเค มันก็ได้แหละ แต่อาจจะไม่ได้เท่ารอบที่แล้ว รอบที่แล้วเนี่ยเราได้ถึง เก้าร้อย กว่าชิ้นใช่ไหม แต่รอบนี้อาจจะได้ประมาณร้อยนิดๆอะไรอย่างเงี้ย ก็ยังดีนะครับ ยังดีที่มันมีให้นะฮะ โดยที่เราไม่ต้องทำอะไรเลย แค่เอาพลังกายมาผ่านเล่นเนี่ย เออ เนี่ยเอาแค่พลังกายมาขวานเล่น ผมจะได้เท่าไหร่ไม่รู้นะ กดไปก่อน เนี่ยออกตลอดเลย เนี่ยอาจเป็นยี่สิบสี่ ถ้ายี่สิบสี่ออกตลอดนะ อ่านั้นเราฟาร์มยี่สิบสี่แต่ข้างล่างด้วย ถ้าเป็นยี่สิบสี่เหมือนกันอ่ะ ให้เราฟาร์มข้างล่างนะ เพราะว่าข้างล่างจะได้เศษของตัวอัพ ตัวทำอุปกรณ์ได้มากกว่านะฮะ แต่ออกตลอดแน่นอนนะฮะ ตรงนี้ เนี่ยดูดิ ออกตลอดนะครับ ฟาร์มอาวุธเนี่ยออกตลอดไม่มีพลาดแน่นอนนะครับ อ่า สำหรับ วี พี สาม ขึ้นไปสามารถฟาร์ม auto ได้นะครับ มันจะฟาร์มแบบว่าไม่ต้องกดทีละครั้งเหมือนผม ผมสายฟรี วี ศูนย์ เนี่ยผมต้องมากดทีละครั้งมันก็เลยเสียเวลา นี่แลกไปเลยมา ออกทุกรอบนะครับ ไม่มีพลาดนะครับ ยี่สิบสี่ พลังกายเนี่ยของจริง เราจะไม่แลกของแต่งฟาร์มเลยนะ ผมจะแลกหนังสือล้วนๆเลย ผมจะทำร่างแดงบางตัวนะครับ แต่ผมยังไม่บอกว่าผมจะทำร่างแดงตัวไหน เพราะว่ามันต้องใช้หนังสือเป็นพันเยอะมาก ตอนนี้ผมก็มีเกือบพันแล้วแหละนะครับ อ่า เรียบร้อยดีนะครับ ตรงนี้ ถ้าเราอยากจะ กดเพชรต่อก็ได้นะครับ หรือพลังกายต่อก็ได้ อ่ะ พันสองร้อย ประมาณ พันสองร้อย พลังกายนะครับ ได้มาเท่าไหร่ เดี๋ยวเรามาดูกัน อันนี้คือยกที่หนึ่ง หลังจากนี้ไปผมก็จะกดเพิ่มแหละ เฮ้ย ก็ได้มาเยอะเหมือนกันนี่ เนี่ยรวมๆแล้วก็ได้เยอะนะครับ เนี่ย สามสิบแปด สามสิบแปด แล้วก็ สี่สิบเอ็ด ไม่ใช่ดิ นี่นี่ อันนี้ครับ ทางล่าง นี่นี่ สามสิบแปด สี่สิบเอ็ด แล้วก็ สามสิบ รวมๆกันแล้วเนี่ย จากของวันก่อนที่กดกันมาเนี่ย ก็จะอยู่ที่ เท่าไหร่วะเนี่ย เจ็ดสิบเก้า หนึ่งร้อยเก้า เลยเหรอ โอ้ ก็ถือว่าเยอะนะ นั้นเราก็แลกไปก่อนเลยละกัน หนึ่งร้อยเก้า นะ นี่ก็ถือว่าเยอะ คือเห็นไหม กดเล่นๆยังไงคุณก็ได้อยู่แล้วนะ ถ้าเกิดคุณมีโดนัทเหมือนผมเนี่ย นี่ไง อ่ะผม เอาเลย วันสุดท้ายแล้ว จัดเลย เอาให้หมดนะฮะ ไหนๆก็วันสุดท้ายแล้วนะครับ เก็บไว้ก็ไม่ได้ใช้ถูกไหม เราก็เอามาฟาร์มเลยละกัน ดีนะผมมีโดนัทเยอะ ถ้าไม่มีมันก็ต้องไปซื้อครับ มันก็เปลืองนิดนึง แต่คุณก็เอาเพชรเหมือนเอาเพชรไปแลกหนังสือกราดอนมานะครับ ก็มันจะมีในฟื้นฟูทรัพยากรอีกนะ อันนี้คือจุดแรกเลยก็คือพลังกายเนี่ย เรารับมาจากสามเวลาใช่ไหม เช้ากลางวันเย็นถูกไหม แล้วก็จุดที่สองเนี่ยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดู จุดที่สองเนี่ยมันคือ อ่า มาจากโดนัทที่ผมกดให้ดูเมื่อสักครู่เนาะ ผมก็ฟาร์มจากทีมข้ามเซิร์ฟได้เยอะนะครับ จะได้เป็นกล่องช่วยเหลือ เวลาเราไปช่วยเหลือวันละห้าครั้งเราจะได้กล่องมาใช่ไหมเออ แล้วก็จุดที่สามเนี่ยจะเป็นฟื้นฟูทรัพยากรนะ แล้วก็จุดสุดท้ายเนี่ยนะครับ จะเป็นซื้อในร้านค้าแต่ว่าเปลืองนะครับ หลักๆก็เอาแค่รับพลังกายฟรี แล้วก็ไปดองโดนัทที่ทีมข้ามเซิร์ฟ แล้วก็อันที่สามเนี่ย ตัวรี recall ทรัพยากรกลับมาเนี่ยได้เยอะนะครับ เก้าร้อย หน่วยเลยนะ เวลามันมีกิจใช้พลังกายเนี่ยให้ให้ไปเรียกมาจะคุ้มกว่านะครับ เนี่ยได้เศษตลอดเลยเห็นปะ ถ้าเป็นระดับยี่สิบสี่ไม่พลาดนะครับ นี่ไงจบแค่นี้ พลังกายเหลือสิบเอ็ดแล้วเนี่ยไม่มีอะไรให้ผมเล่นแล้วนะครับ ผมกดครบแล้วนะฮะ นี่ก็ได้พลังกายมาเดี๋ยวเราแลกเลยละกันนะฮะ แลกเลย ก็น่าจะได้ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบได้มั้ง พลังกายประมาณ หนึ่งพันสองร้อย หนึ่งพันสามร้อย เมื่อกี้บวกอีกห้าเราก็ประมาณเป็น หนึ่งพันหกร้อย หนึ่งพันเจ็ดร้อย นะครับ เนี่ยแลกหนังสือไปเลย ผมแลกเลยนะ ผมไม่แลกอุปกรณ์นะ เพราะว่าเนี่ยกว่าอุปกรณ์ผมจะได้ครบนะ อย่างละร้อยกว่าเหอะ ตาเหลือกนะฮะ เอาหนังสือดีกว่า คุ้มสุดๆ จัดให้ นี่เลย จัดไป กี่อันไม่รู้ แลกไปแล้ว สี่สิบเอ็ด สี่สิบเอ็ด จัดให้ สี่สิบเอ็ด จัดให้ จัดเข้าไปครับ สี่สิบเอ็ด เรียบร้อย สี่สิบเอ็ด บวก สี่สิบแปด ก็เป็น แปดสิบเก้า แปดสิบเก้า อัดเข้าไป อัดเข้าไป ไม่ให้หมดครับ ให้มันหมดนะ อ่ะ แปดสิบเก้า บวกเก้า นะครับ เป็น เก้าสิบ หนึ่งร้อยยี่สิบ ชิ้นพอดี อ่ะ ก็ประมาณนี้แหละ ก็พลังกายพันกว่าๆก็ได้ประมาณนี้แหละ ร้อยกว่าชิ้น ก็ถือว่าคุ้มนะ ตอนนี้ อ่า หนังสือผมเนี่ย มีถึงเท่าไหร่ น่าจะพันกว่านะ อ่ะ โอเคครับผมก็ประมาณนี้ก่อนละกันนะฮะ สำหรับคลิปในวันนี้ครับ นี่ พันเก้า ถ้าชอบคลิปนี้รบกวนฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง Plern Zone ด้วยกัน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ